อยากลดไขมันได้ไวให้กินสิ่งนี้ก่อนมื้ออาหารรับรองค่ะว่าลดไขมันได้แถมไม่ต้องกลัวโยโย่ สำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการอยากลดน้ำหนักต้องการลีนต้องการลดไขมันแล้วก็มีหน้าท้องที่แบนราบหมิวแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยดื่มน้ำผักนะคะก่อนมื้ออาหารนั่นเองหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าจะกินยากหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นผักปั่นหมิวบอกเลยค่ะว่าไม่ยากซึ่งการปั่นน้ำผักปั่นเนี่ยมีหลากหลายสูตรมากเลยค่ะซึ่งการปั่นน้ำผักนะคะหมิวบอกเลยค่ะว่าไม่ยากเลยค่ะแถมอร่อยด้วยเราสามารถเอาผักนะคะมาผสมกับผลไม้ค่ะเพื่อที่จะได้รสชาติที่ทานง่ายนั่นเองอย่างเช่นเลือกเป็นผักบุ้งหรือว่าผักสลัดนะคะแล้วมาผสมกับแอปเปิลหรือว่ากล้วยนะคะก็จะทำให้ได้น้ำผักปั่นนะคะที่มีรสชาติแล้วเราก็เนี่ยก็จะได้รับกากใยไฟเบอร์ในส่วนของผักแล้วก็ผลไม้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลานะคะหมิวก็แนะนำว่าให้ลองหาร้านนะคะที่เขาทำน้ำผักปั่นนะคะแล้วก็สั่งทำเนาะเพราะว่าจะได้ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็ได้กินน้ำผักปั่นด้วยนั่นเองค่ะซึ่งการที่เราดื่มน้ำผักปั่นเข้าไปก่อนนะคะจะทำให้เราเนี่ยได้รับในส่วนของกากใยไฟเบอร์แล้วก็มีการดูดซับที่เต็มที่นั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในผักแล้วก็ผลไม้นะคะเวลาเราย่อยเนี่ยก็จะทำให้ระบบการย่อยของเราเนี่ยย่อยได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยจะทำให้เราเนี่ยมีอาการลดอาการในการอยากกินของหวานหรืออยากจุกจิกได้นะคะเพราะว่าน้ำผักปั่นเนี่ยเขามีกากใยไฟเบอร์ก็จะเข้าไปช่วยพองในลำไส้ของเราหรือว่าในท้องของเรานั่นเองค่ะ ใครที่กำลังลดขนมนะคะหรือว่าลดอยากของหวานหมิวก็แนะนำว่าให้ลองหาน้ำผักปั่นมากินก่อนที่เราจะกินมื้อหลักหรือว่ากินอาหารนั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำผักปั่นก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะเราก็สามารถดื่มเป็นน้ำเปล่าแทนไปก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีลำไส้สะอาดมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่เวลาเราจะเติมสารอาหารเข้าไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นนั่นเองนะคะเพราะบางครั้งการที่เราหิวเนี่ยร่างกายเราเนี่ยอาจจะขาดน้ำก็ได้ค่ะเมื่อเราเนี่ยดื่มน้ำผักนะคะหรือว่าน้ำเปล่าเข้าไปในร่างกายของเราแล้วเนี่ยเราก็เว้นระยะห่างนะคะประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะแล้วเราก็ค่อยทานอาหารตามเข้าไปค่ะจะทำให้ระบบการย่อยของเราเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะพอระบบการย่อยของเราดีขึ้นเนี่ยการดูดซึมสารอาหารของเราก็จะดีขึ้นเวลาเราจะลดน้ำหนักหรือว่าเวลาเราจะกินอะไรเข้าไปอะค่ะร่างกายเราก็รู้แล้วว่าได้รับสารอาหารเต็มที่มากแล้วนะคะอาการในการลดอยากของหวานหรืออยากจุกจิกเนี่ยก็จะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก่อนที่หมิวจะกินอาหารมื้อหลักของหมิวนะคะหมิวก็จะเลือกกินเป็นนี่ค่ะน้ำผักปั่นนะคะของพี่บีค่ะซึ่งของพี่บีหมิวลองกินแล้วนะคะทุกคนบอกเลยค่ะว่ากินไม่ยากเลยนะทุกคนกินแล้วเนี่ยเหมือนเราได้กินน้ำแบบน้ำแอปเปิลเลยเนาะหรือว่าน้ำผลไม้เลยค่ะและที่สำคัญไม่มีส่วนผสมของสารให้ความหวานหรือน้ำตาลใดๆเลยนะคะเราจะได้รับกากใยไฟเบอร์แล้วก็วิตามินเต็มๆจากผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ นี่ทุกคนเรามาชิมกันเลยนะ ทุกคนบอกเลยค่ะว่าต้องกินเย็นๆสดชื่นมากเลยค่ะก่อนที่เราจะกินอาหารหลักต่างๆนะคะการได้รับน้ำเนาะแบบสดชื่นสดชื่นเนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยตื่นตัวนั่นเองค่ะร่างกายเราเนี่ยก็จะมีความสดชื่นเวลาร่างกายเราสดชื่นเนี่ยอารมณ์ของเราก็จะดีนั่นเองเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ในสิ่งที่ทำค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนอย่าลืมลองไปสั่งทานกันนะคะเพราะว่าสุขภาพของเราจะดีเนี่ยขึ้นอยู่กับการกินของเรานั่นเองค่ะถ้าเราไม่อยากไปหาหมอในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องเริ่มที่จะเลือกกินแล้วก็ดูแลสุขภาพของเราเนี่ยตั้งแต่วันนี้นะทุกคนสดชื่นแบบนี้หมิวก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปทำขนมอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมอบให้กับทุกคนถ้าทุกคนสนใจนะคะในเรื่องของขนมสุขภาพแล้วก็เคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพหมิวก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นการแบ่งปันส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาสาระความรู้ดีๆมามอบให้กับทุกคนอีกสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย